ช่วง จากดินสู่ดาว สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คอดีน่า คอดีน่ากล่องสีฟ้าดีต่อกายดีต่อใจใช้คอดีน่า กล่องสีฟ้า สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับกลับมาพบกับผมต่อผดุงศักดิ์กับช่วง จากดินสู่ดาวนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพกล่องสีฟ้าที่ชื่อว่าคอดีน่ากล่องสีฟ้านะครับคอดีน่ากล่องสีฟ้านะครับดีต่อกายดีต่อใจกับผลิตภัณฑ์คอดีน่ากล่องสีฟ้าอยากรู้ว่าสุขภาพดีกับไม่ดีแตกต่างกันยังไงลองรับประทานวันละเม็ดก่อนเข้านอนลองดูนะครับสำหรับช่วงนี้เป็นเรื่องราวของตัวจริงเสียงจริงที่เป็นตำนานเพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริงเลยนะครับเราฟังอีกท่านหนึ่งนะนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของครูเบญจมินทร์ครับ สำหรับครูเบญจมินทร์นะครับเป็นนักร้องนักแต่งเพลงรุ่นเก่าชื่อดังมากๆเลยครับที่ได้รับฉายาว่าราชาเพลงรำวงนะครับในยุคที่วงการลูกทุ่งเพิ่งจะบุกเบิกนอกจากนั้นก็ยังเคยสร้างและกำกับภาพยนตร์เขียนบทละครบทภาพยนตร์หลายเรื่องเลยครับรวมทั้งร่วมในการแสดงภาพยนตร์ด้วยในวงการเพลงนะครับเบญจมินทร์เป็นที่รู้จักกันอย่างมากกับเพลงรำวงต่างๆครับอย่างเช่นเมขลาล่อแก้วครับรำวงแจกหมวกแมมโบ้จัมโบ้อึกกระทึกมโนราหนึ่งมโนราสองนะครับ สาริกาน้อยรำวงฮาวายแล้วก็เพลงรำเต้ยเพลงอายจังนะครับและอีกมากมายหลายเพลงเลย ส่วนเพลงลูกทุ่งนะครับเขาก็โด่งดังมาจากเพลงแนวเกาหลีหลายเพลงเลยซึ่งครูเบญจมินทร์ครับถือว่าเป็นต้นฉบับแนวเสียงของครูสุรพลสมบัติเจริญซึ่งเป็นเจ้าของฉายาราชาเพลงลูกทุ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นคนเปิดศักราชของลูกทุ่งอีสานและชาวอีสานในวงการเพลงลูกทุ่งของเมืองไทยช่วงที่กำลังรุ่งโรจน์ก็อยู่ในระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับเพลงของเขาได้รับความนิยมและมักจะสอดแทรกด้วยอารมณ์ขันอย่างเช่นเพลงไปเสียได้ก็ดีนะครับซึ่งบันทึกเสียงเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านั่นเองครับสำหรับประวัติของครูเบญจมินทร์นะครับมีชื่อจริงว่าตุ้มทองนามสกุลโชคชนะนะครับในช่วงหลังก็เปลี่ยนมาเป็นคนชมนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นบุตรสิบเอกบุญชูโชคชนะโชคชนะนะครับนับถือศาสนาพุทธและก็นางคูณโชคชนะผู้เป็นแม่นั้นก็เป็นชาวลาวเวียงจันทร์นะครับนับถือศาสนาคริสต์และทำหน้าที่ต้นเสียงในการขับร้องในโบสถ์นะครับทำให้เบญจมินทร์นะครับได้รับมรดกการร้องเพลงมาจากผู้เป็นแม่และเขาเองก็ชื่นชอบการร้องเพลงมาอย่างมากด้วยจบชั้นมัธยมนะครับบริบูรณ์นะครับจากโรงเรียนเบญจมมหาราชที่บ้านเกิดซึ่งเขานำมาดัดแปลงเป็นชื่อเมื่อเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงนะครับสมัยเป็นนักเรียนชื่นชอบวิชาภาษาไทยเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโครงฉันกาบกรเป็นอย่างมากจริงๆนะครับจึงเริ่มศึกษาเรื่องการแต่งเพลงจากผลงานของครูเพลงอย่างพราหมณ์นะครับนาถถาวรบุตรพุทธนันทพลจำรัดรวยนิรันดร์และมานิตเสนวินินด้วยการนำเนื้อเพลงมาอ่านท่องจนเกิดความรู้เรื่องการสัมผัสคำอักขระพยัญชนะวรรคตอนนะครับโดยไม่มีครูที่ไหนมาสอนนะครับหลังจากจบการศึกษาเบญจมินทร์สมัครเป็นตำรวจได้รับยศเป็นพลตำรวจอยู่ได้แค่ปีเดียวก็ลาออกแล้วก็เข้ากรุงเทพในปีพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบ ก่อนสมัครเป็นครูเทศบาลนะครับ แล้วก็ได้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนนะครับแถบปทุมวันสองปีครับ ต่อมาอพยพไปนครนายก แต่ย้ายกลับเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำงานหลากหลายทั้งครูแล้วก็นักหนังสือพิมพ์ พนักงานที่ดิน พนักงานเทศบาลนะครับ มาดูที่ครับว่าเริ่มเข้าวงการได้ยังไงนะครับ พอครูเบญจมินทร์นะครับทำงานกับหนังสือพิมพ์ไทยใหม่รุ่นเดียวกับอิสราอมันตกุลนะครับ ต่อมาได้ย้ายมาอยู่กับหนังสือพิมพ์เอกราชนะครับ เมื่อมีการสังสรรค์หลังเลิกงาน เขามีโอกาสแสดงความสามารถการร้องเพลงและแต่งเพลงในวงเล่าครับทำให้อิงออนหรือว่าศักดิ์เกษมหุตาคมนะครับ เห็นแววนะครับ จึงได้ชักชวนมาร้องเพลงสลับฉากในเรื่องดัชนีไฉไลเป็นเรื่องแรกนะครับ บางตำราบอกว่าเขาร้องเพลงแรกในชีวิตก็คือเพลงชายฝั่งโขงครับ ประพันธ์โดยจำรัดรวยนิรันดร์นะครับเริ่มเป็นที่รู้จักและชื่นชอบจากเพลงชายฝั่งโขง ขณะที่ร้องอยู่กับวงดนตรีดุริยโยธินนะครับ แต่มาโด่งดังสุดขีดจากการหันมาร้องเพลงรำวงอย่างจริงจัง เขาจึงจับแนวเพลงประเภทนี้มาตลอด จนถึงยุคที่เพลงรำวงเสื่อมความนิยมนะครับ และถูกเพลงลูกทุ่งเข้ามาแทนที่นักร้องคนอื่นๆหันไปร้องเพลงลูกทุ่งกันหมด เบญจมินทร์ยังคงร้องเพลงรำวงอยู่เช่นเดิมนะครับ มาดูวิธีการแต่งเพลงของครูเบญจมินทร์นะครับ ก่อนเข้ากรุงเทพนะครับ เบญจมินทร์หลงไหลในเพลงรำวงและก็รำโทนเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งยังเคยเข้าร่วมร้องเพลงในวงรำวงนะครับ รำโทนนะครับ แถวบ้านด้วย ทำให้เขาเชี่ยวชาญเรื่องบทเพลงทำนองนี้อย่างมาก เมื่อได้รับการติดต่อจากบริษัทแผ่นเสียงจึงนำความเชี่ยวชาญนี้มาใช้อย่างจริงจังนะครับครูเบญจมินทร์เคยกล่าวไว้ว่านะครับการแต่งเพลงของเขาครับได้รับอิทธิพลมาจากครูศิลปินที่ชื่นชอบก็คือพานบูรณ์นะครับหรือว่าจวงจันทร์จันขนานนั่นเอง เพลงแรกที่แต่งเองก็คือเพลงกล่อมขวัญใจนะครับซึ่งไม่ได้บันทึกเสียงเลยครับแต่กลับนำไปร้องกล่อมเด็กข้างบ้านนะครับหันมาแต่งเพลงอย่างจริงจังก็ราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งขณะนั้นรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามกำลังสนับสนุนเพลงรำวงรำโทนเป็นอย่างมากนะครับโดยชุดแรกมีประมาณสักสิบเพลงนี่แหละหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเมขลาล่อแก้วในช่วงแรกแต่งให้กับห้างแผ่นเสียงบริษัทกมลสุโกศลในราคาเพียงแค่เพลงละห้าร้อยบาทนะครับเพลงยังใกล้เคียงกับของเดิมคือเป็นเพลงสั้นๆประมาณสองท่อนเป็นการหยิบเอามรดกดั้งเดิมของรำโทนอีสานมาปรับปรุง ตกแต่งให้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับเริ่มมีการบันทึกแผ่นเสียงเพลงรำวงรำโทนนะครับเบญจมินทร์เร่งผลิตผลงานให้ห้างแผ่นเสียงคาเท่ราวห้าสิบเพลงครับก็ได้ค่าจ้างราวเพลงละห้าร้อยบาทซึ่งในช่วงนี้เขาได้สร้างแบบฉบับของตัวเองขึ้นมาอย่างโดดเด่นจากเพลงรำวงแบบเดิมที่มีอยู่สองท่อนก็เพิ่มเป็น สามถึงสี่ ท่อนรวมทั้งใส่พล็อตเรื่องเพิ่มเครื่องดนตรีลงไปแทนที่จะมีแต่กลองโทนเป็นหลักและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจนสาหัสบุญหลงนะครับหรือว่าพฤหัสบุญหลงนั่นเองครับเพื่อนร่วมคณะละครตั้งฉายาให้เขาว่าเป็นราชาเพลงรำวงครับระยะนี้เขามีผลงานทั้งประเภทแต่งเองร้องเองซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเพลงดังที่สุดในยุคนั้นชื่อเพลงรำเต้ยครับซึ่งศิลปินรุ่นหลังก็เอามาร้องเยอะแยะเลยนะฟังนะที่ขึ้นต้นว่าสวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้อง นอกจากนี้ก็ยังมีเพลงที่แต่งให้คนอื่นร้องนะครับ แล้วก็ร้องเพลงของครูเพลงท่านอื่นด้วยนะครับ แม้กระทั่งบริษัทอัศวินแผ่นเสียงและการละครของพระเจ้าวรวงศ์เธอพงษ์เจ้าภาณุพันธ์ยุคนก็ยังรับสั่งให้ช่วยแต่งเพลง และก็ยังคงความปลาบปลื้มแก่เบญจมินทร์เป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ประวัติช่วงหนึ่งของครูเบญจมินทร์ครับ ตอนที่ร้องเพลงสลับฉากโชคชะตาก็ทำให้ได้เจอกับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ เมื่อไปร่วมงานวันเกิดของพระท่านนะครับ และด้วยความเมาประกอบกับน้ำเสียงในการร้องเพลงทำให้จอมพลสฤษดิ์เกิดถูกชะตาครับ รับเข้าเป็นทหาร ต่อมาก็สมัครไปสมรภูมิรบเกาหลีตามคำชวนของนายทหารกองดุริยางค์ทหารในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ประจำการอยู่ที่เกาหลีประมาณนานถึงประมาณสักหกเดือนครับ เมื่อกลับมาก็ได้แต่งเพลงเกี่ยวกับเกาหลีมากมายหลายเพลง ทั้งเพลงอารีดัง เสียงครวญจากเกาหลี รักแท้จากหนุ่มไทยและเกาหลีแห่งความหลังนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ สูงสุดเลย หลังจากรับราชการทหาร ห้า ปีก็ลาออกจากกองทัพนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังรู้จักกับศิลปินที่ชื่อว่าทูลทองใจครับ นอกจากเพลงรำวงสนุกสนานแล้วยังประพันธ์เพลงช้า หรือเพลงหวานได้ระดับดีเยี่ยมมากๆเลยครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย เป็นผู้สร้างทูลทองใจครับ จนมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย จากเพลงช้าของเขาหลายเพลงเช่น เพลงโปรดเถิดดวงใจ กลิ่นปรางนางหอมในฝันและเหนือฝันนะครับ และด้วยความทรนงอันเป็นนิสัยสำคัญของเขานะครับ เมื่อความนิยมในผลงานเพลงของเขาสู้กับนักร้องรุ่นน้องอย่างสุรพลสมบัติเจริญไม่ได้ รวมทั้งเกิดกรณีการแต่งเพลงตอบโต้กันโดยเบญจมินทร์เขียนเพลงอย่าเถียงกันเลย ต่อว่าสุรพลกรณีที่ร้องเพลงตำหนิผ่องศรีวรนุชที่ลาออกจากวงไป สุรพลก็แต่งเพลงตอบโต้เขากลับมาชื่อว่าสิบนิ้วขอขมา ซึ่ง เสียงตอบรับของแฟนเพลงก็หันไปทางสุรพลมากกว่า ดังนั้นเบญจมินทร์ก็เลยยกกิจการวงดนตรีเบญจมินทร์และสหายที่ตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ให้แก่ลูกศิษย์รักคนที่สองก็คือกุศลกมลสิงห์เจ้าของฉายาขุนพลเพลงรำวงนะครับ และหันหลังให้กับวงการเพลงโดยทันทีโดยไม่แยแสนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยแปด ก่อนจะหันไปจับงานบันเทิงสาขาใหม่ นั่นก็คือการทำหนัง การทำละครและงานเขียนนะครับ สำหรับครูเบญจมินทร์ครับ สร้างภาพยนตร์เรื่องเสือเฒ่านะครับ ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ แล้วก็แสนงอน เคยเป็นพระเอกในเรื่องเพื่อนตายและพระรองในสุภาพบุรุษเสือไทย ตลอดจนเป็นตัวประกอบในทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้น สำหรับภาพยนตร์เรื่องทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้นนี่เข้าใจว่าผมก็เคยดูนะเราฟังนะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนอีสานนะ ผมจำไม่ผิดนะหรือไงนะผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมเคยได้ดูนานแล้วตอนนี้ แล้วก็เขียนบทภาพยนตร์เรื่องไอ้โต้งนะครับ แผลหัวใจ แล้วก็เขียนบทละครโทรทัศน์เรื่องขุนแผนผจญภัย นอกจากนี้ก็ยังเคยเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์บ้านเมืองรวมถึงเรื่องสั้นอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ส่วนชีวิตสมรสของครูเบญจมินทร์ครับ ก็สมรสกับนางทองขาวนะครับ มีบุตรธิดารวมห้าคนนะครับท่านฟัง แล้วก็ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองแม้แต่หลังเดียวครับ จนกระทั่งในช่วงบั้นปลายชีวิต เขาก็ได้ขอเจียดที่ดินของเจ้าของที่ดินย่านคลองประปาเจ้าของร้านข้าวแกงที่เขาติดอกติดใจครับ ปลูกบ้านหลังเล็กๆนะครับ บนพื้นที่ขนาด สามคูณสี่ เมตร เพื่อใช้อาศัยอยู่ตามลำพัง แยกจากครอบครัว แม้ว่าตัวเองจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์นะครับแล้วก็เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แต่ก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ แต่ปรากฏว่าก็เสียชีวิตในระหว่างทางนะครับ แพทย์ระบุว่าเขาเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวนั่นเองครับผม